เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสิบหกนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังมหาวิทยาลัยเจ้าพระยา อำเภอเมืองนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ ทรงเปิดโครงการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เพื่อสำรวจประชาชนที่มีความเสี่ยงโรคพาร์กินสัน ซึ่งร่วมมือกันระหว่างสำนักงานบริหารกิจการเหล่ากาชาด และศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์ โรคพาร์กินสัน โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย เพื่อคัดกรองประชาชนที่มีความเสี่ยงเป็นโรคพาร์กินสันทั่วประเทศ โดยการคัดกรองผู้ป่วยพาร์กินสัน และผู้ที่มีความเสี่ยง จะใช้เทคโนโลยีดิจิทัล และการวิเคราะห์ทางข้อมูลขนาดใหญ่ด้วยปัญญาประดิษฐ์ ช่วยวินิจฉัยโรคได้อย่างรวดเร็ว และแม่นยำ พร้อมให้แนวทางในการดูแลรักษาที่เหมาะสม นอกจากนี้ยังให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจ และทราบแนวทางในการปฏิบัติตน เพื่อลดระยะการกำเนิดโรค และส่งเสริมคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยให้ดียิ่งขึ้น นครสวรรค์เป็นจังหวัดแรกที่เริ่มดำเนินโครงการ โดยแพทย์และพยาบาลได้ลงพื้นที่ที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์เขาเขียว ทำการคัดกรองตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เบื้องต้นมีประชาชนลงทะเบียนเข้าร่วมคัดกรองกว่า ห้าร้อย ราย และจะใช้จังหวัดนครสวรรค์เป็นต้นแบบในการลงพื้นที่ เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศ และกิ่งกาชาดอำเภอ สองร้อยแปดสิบแปด กิ่งกาชาดอำเภอต่อไป